เอาละครับกราบสวัสดีกับทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ก็นะฮะก็อยู่กับผมนะฮะกับ MuCrazy นะครับผมวันนี้นะครับเรามีรายการใหม่นั่นก็คือรายการวิเคราะห์ราคา M Zone โฟร์ นะครับผมอืมก็วันนี้นะครับวิเคราะห์กันง่ายๆครับผมง่ายนิดเดียวนะครับผมก็คือเราจะมาวิเคราะห์กันข้างบนนี้นะครับมันจะมีอ่าวิเคราะห์ M Zone โฟร์ อยู่นะครับคือซึ่งผมก็ทำไว้อยู่แล้วนะครับอันนี้จะเป็นจุดซื้อนะครับผมจุดรับซื้อนะอ่าตอนแรกนะครับผมทุกคนเนี่ยจะอยู่ตรงจุดนี้นะครับจุดนี้ของวันที่สิบสามนะครับวันที่สิบสามเนี่ยเป็นเป็นช่วงราคา M ที่สูงมากๆนะครับราคาอยู่ที่ประมาณยี่สิบเก้าบาทนะครับอืมราคาประมาณยี่สิบเก้าบาทตอนนั้นนะครับผมแล้วก็ลงลงมาอีกจุดนี้ลงมาจุดนี้ก็ประมาณวันที่สิบสี่นะครับสิบสี่นะวันที่สิบสี่ก็อยู่ในราคาที่ประมาณอ่าเอ้ยวันเอาใหม่เอาใหม่จุดนี้จุดซื้อนะครับจุดซื้อนั่นก็คือสามสิบสามบาทนั่นเองนะครับจุดซื้อสามสิบสามบาทนะครับถึงสามสิบห้านะครับประมาณนี้นะครับจุดลงมานะครับวันที่วันที่สิบสี่นะครับผมสิบสี่เนี่ยจะเป็นจุดของที่มันช่วงที่ดิ่งลงมาแล้วนะครับเป็นจุดดิ่งลงมาก็ลงมาไม่เยอะครับลงมานิดนึงนะครับเพราะอะไรในจุดนั้นก็คือมันเป็นช่วงที่อ่าวันที่ของเซิร์ฟเซิร์ฟเกมอื่นๆเขาเริ่มเปิดนะครับผมแล้วก็มาวันที่สิบห้าเลยนะครับดิ่งลงเห็นได้ชัดเลยนะครับวันที่สิบห้านะครับดิ่งแบบดิ่งเลยนะครับเพราะอะไรทำไมถึงดิ่งเพราะว่าเซิร์ฟพี่ปิมเปิด <laughs> แล้วคนไปเล่นอ่าคนไปเล่นเซิร์ฟพี่ปิมเยอะมากนะครับวันที่สิบห้านะครับเพราะว่าเซิร์ฟพี่ปิมเปิดนะครับคนไปเล่นและทีนี้มันไม่มีใครมาซื้อขาย M ไงทีเนี้ยมันไม่มีใครมาทำ M นะครับมันก็เลยดิ่งดิ่งลงมาเลยแบบดิ่งปึ๊บดิ่งพรวดเลยอะนะครับแล้วในสภาพเซิร์ฟด้วยนะครับบวกกับสภาพเซิร์ฟยังไม่ดีนะครับยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมันก็เลยแบบลงมาล่วงลงมานะครับผมในตลาดเนี่ยมันเป็นค่อนข้างที่จะขาลงมากนะครับแล้วก็ดิ่งลงมาอีกดิ่งลงมาอีกวันนะครับประมาณวันที่สิบหกนะครับวันที่สิบหกเนี่ยมันก็ดิ่งลงมาอีกครับเพราะว่าเซิร์ฟพี่ปิมก็ยังเปิดอยู่นะครับแล้วคนทยอยเข้าไปเล่นเกมแลนกันนะครับทยอยเซิร์ฟพี่ปิมนะครับเล่นเซิร์ฟพี่ปิมเกมแลนนะครับตรงนี้ก็คืออ่าเกมของแลนนะครับผมไม่ใช่เซิร์ฟ Zone Four ของพี่ปิมนะเออต้องบอกตรงนี้ก่อนนะครับผมที่มันดิ่งลงมาเพราะแบบนี้นะครับแล้ววันที่ติดดอยนะครับติดดอยก็คือที่จริงอ่ะมันต้องติดดอยตั้งแต่วันที่วันที่สิบ สิบหกอืมติดดอยวันที่สิบหกนะครับสิบหกก็คือวันนี้นะครับแล้วไปวันที่สิบเจ็ดนะครับก็คือวันนี้นั่นเองนะครับวันนี้วันที่สิบเจ็ดนะฮะยังติดดอยอยู่นะครับเพราะว่าจุดซื้อเราอยู่จุดนี้นะครับจุดซื้อเราอยู่จุดนี้นั่นเองนะครับผมเรายังติดดอยอยู่นะตอนนี้ก็อยู่ที่ราคาประมาณยี่สิบสองบาทนะครับ M ละยี่สิบสองบาทนะอันจุดซื้อตรงนี้น่ะ M ละสามสิบสามบาทนะครับจุดดิ่งลงสุดก็คือจุด M ละสิบบาทนะครับ M ละสิบบาทล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้วันที่สิบหกนะครับผมซึ่ง M ตกฮวบฮาบเลยนะครับ เพราะว่ามีคนเข้าไปเล่นเซิร์ฟพี่ปิมเยอะนะครับ แล้วก็ไม่มีใครมาหา M ในวันนั้นๆนะครับ เพราะว่า ก็ตามนั้นแหละครับ <laughs> เออแล้วถ้าเกิดว่าคนหายไปจากเซิร์ฟยิ่งคนหายไปอีกปุ๊บมันยิ่งไม่มีคนทำ M ขายยิ่งยิ่งไม่มีคนรับซื้อ M ยังยิ่งไม่มีคนทำระบบ M ต่างๆนานาภายในเซิร์ฟเวอร์นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย M มันก็เลยตกลงนะครับ แล้วบวกกับในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยยังไม่มีอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับ ยังไม่มีกิจกรรมนั่นเองนะครับ และวันที่ ประมาณเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ในช่วงหน้านะครับ ช่วงหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ วิเคราะห์ไปเรื่อยนะครับ อันนี้บอกก่อนนะครับผมว่าเป็นการวิเคราะห์ส่วนตัวของผมล้วนๆเลยนะครับ เป็นการวิเคราะห์ส่วนตัวของผมอาจผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ อันนี้เป็นการวิเคราะห์ที่แบบว่า M อาจจะเป็นขาขึ้นหรือขาลงนะครับผมวิเคราะห์แค่นั้นนะครับ แล้วก็ในตลาดนะครับ เพราะอะไรทำไม M ถึงจะขึ้นนะครับ แล้วก็เพราะอะไรทำไม M ถึงจะลงนะครับ ผมจะมาวิเคราะห์กันนะครับผมในวันนี้นะครับ มา กราฟแรกนะครับผมเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ราคา M นะครับผมราคา M ขีดบาทนะครับผม จุดซื้อนะครับผมวันที่สิบเจ็ดนะครับ วันนี้เลยเริ่มตั้งแต่วันนี้สิบเจ็ดเลยนะครับ จุดซื้อนะครับผม จะเป็นประมาณวันที่สิบเจ็ดนะ เพราะว่าจุดซื้อเนี่ยควรซื้อได้นะครับผมแล้วจุดที่จะดิ่งขึ้นนะครับ ดิ่งขึ้นจะดิ่งขึ้นวันที่สิบแปดนะครับ เริ่มดิ่งขึ้นวันที่สิบแปดเลยนะครับ จุดนี้นะ จุดดิ่งขึ้นปุ๊บมันจะดิ่งถึงแบบสูงสุดวันที่สิบเก้านะครับ ดิ่งสูงสุดวันที่สิบเก้านะ อืมเพราะอะไรทำไมถึงดิ่ง เพราะว่าวันที่ สิบเก้า สิบเก้าเนี่ยเป็นวันที่ของใหม่จะเข้านะครับ ของใหม่จะเข้าเพราะฉะนั้นจุดที่ แซด เอ็ม จะรับซื้อก็คือจุดนี้นะครับ จุด แซด เอ็ม จะซื้อนะครับ อ่าทางทาง แซด เอ็ม จะรับซื้อกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ จุดนี้เลยนะครับ จุดซื้อวันที่สิบเจ็ดเป็นต้นไปนะครับ พอถึงวันที่สิบเก้านะครับ แซด เอ็ม จะปิดรับซื้อนะครับผมอืม เพราะฉะนั้นจุดนี้ซื้อได้ซื้อเลยนะครับ เอ้ยขายได้ขายนะครับ จุดจุดเนี้ยนะครับ แล้วพอถึงจุดหนึ่งปุ๊บ จุดซื้อวันที่สิบเก้าปุ๊บแล้วมันจะดิ่งลงมาวันที่ยี่สิบไง เออดิ่งลงมาวันที่ยี่สิบแล้วก็ดิ่งมามาวันที่ อ่ายี่สิบเอ็ดนะครับ ดิ่งลงมาวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ตรงนี้จะติดดอยนะครับผม เพราะอะไรทำไมถึงติดดอยนะครับ เพราะว่าจุดรับซื้อเนี่ยกับ จุดดิ่งลงมาเนี่ยมันเท่ากันเลยนะครับ ประมาณอันนี้ยี่สิบสองอันนี้ยี่สิบประมาณเนี้ยนะครับ มันจะดิ่งลงมานะครับ อืมประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ เพราะอะไรทำไมถึงดิ่งลงมานะครับ เพราะว่าของเนี่ย ผมฟันธงเลยนะครับว่าของดีๆอ่ะ จะเข้าปีใหม่ อืมของดีๆจะเข้าปีใหม่นะครับเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้กันนะครับผม คลิปนี้ ของเข้าปีใหม่แน่นอนนะครับ เดี๋ยวให้ดูเลย อ่ะ ดูกันแล้วกันนะครับผม คลิปนี้ตั้งใจดู ไป
Zone Four แกร่งดุดันไม่เกรงใจใคร เรากำลังจะกลับมาเป็นเกมอันดับหนึ่งอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบสี่ มีอะไรกันบ้าง เรามารับชมกันเลยนะครับ ไป การเดินทางของ Zone โฟร์ Extreme ภายในปี สองพันยี่สิบสาม Zone โฟร์ โฟร์ Reunion การเปิดตัวของตัวเกม Zone โฟร์ Zone โฟร์ โฟร์ Community Gang Support Zone โฟร์ โฟร์ Competition การแข่งขัน First Blood สองพันยี่สิบสาม King of Gangster สองพันยี่สิบสาม Thailand Championship สองพันยี่สิบสาม Next for you ที่กำลังจะมาในเร็วๆนี้ ความมันกำลังจะกลับมาอีกครั้งกับ dungeon ใหม่ Hard Mode ในปี สองพันยี่สิบสี่ ใกล้จะถึงนี้ ใหม่ Costume สายแฟชั่นสายลงดันสายยืนแอคเตรียมพร้อมที่จะมีแฟชั่นใหม่ๆกันหรือยัง อีสุพิเศษอีกมากมายในเร็วๆนี้นะครับผม Pet System ระบบสัตว์เลี้ยงที่คุณไม่ควรพลาด พร้อมระบบ status แอบแฝงภายในสัตว์เลี้ยงของคุณ ผู้เล่นสามารถเปลี่ยน status ได้โดยใช้เงินเซน เป็นการสุ่ม status เท่านั้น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  อาชีพซิสเทมมาสายตีสุดโกง combo ดี ตีแล้วตีอีกกดใส่แต่ขึ้นดี อาชีพใหม่สุดพิเศษที่ยังไม่เคยมีในเกมมาก่อน ทาง Zone โฟร์ Extreme จะนำเข้ามาอย่างแน่นอนภายในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ Zen Balancing Events จัดการกิจกรรมต่างๆ เพื่อควบคุมเซนภายในเกม ตัวอย่างเช่น เพิ่มโอกาสในการตีบวกมากขึ้น เพิ่มโอกาสในการผสมมากขึ้น และขายไข่เซนในร้านค้ายูกิ เตรียมตัวเข้าสู่ Zone โฟร์ Asian Game พบกับการแข่งขันสุดอลังการยิ่งใหญ่ระดับเอเชียนเกม L S Asia Await for you แล้วฟังทุกปัญหาจากผู้เล่นพร้อมนำไปปรับปรุงแก้ไขเพื่อเกมที่คุณรัก ทีมงาน Zone โฟร์ Extreme ได้เพิ่มผู้พัฒนาเก่งๆเข้ามาในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้
Next for you สองพันยี่สิบสี่ แล้วเจอกัน อ่ะนะครับ ก็กลับกันมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เห็นแล้วนะครับผมว่าเพราะอะไรนะครับ M ถึงจะขึ้นวันปีใหม่นะครับ ซึ่งตอนเนี้ย M มันไม่ขึ้นเยอะหรอกนะครับ บอกได้ตามตรงว่า M มันไม่ขึ้นเยอะนะครับ มันจะขึ้นอยู่แค่ติดเดียวนะครับ จากที่ผมวิเคราะห์มานะครับ M จะขึ้นอยู่แค่นี้จริงๆ ขึ้นแค่นี้เราก็จะลงมาอีก ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะครบปีใหม่นะครับ แล้วซึ่งปีใหม่เนี่ยผมฟันธงได้เลยนะครับว่า Systema เข้านะครับสายอาชีพ Systema เข้านะครับ แล้วก็จะมีสายอาชีพใหม่ที่ทีมงานกำลังจะทำอยู่นะครับ เออ อันนี้น่าสนใจมากเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นเซตใหม่นะครับ เซตอื่นๆนะฮะไม่ใช่เซตใหม่หรอก จริงๆก็คือเซตเก่าจากในเกมตัวโทนี่แหละนะครับผม เอามาขายใหม่นะครับ ซึ่งเซตใหม่ที่จะเข้านะครับ ก็จะมีเซตพ่นยุงนะ เซตพ่นยุง แล้วก็จะมีเซตไอรอนแมนนะครับ แล้วก็จะมีอ่าเซตอ่า Subway ก็คือไม่ใช่ดิ เซต ซอเบตเออเซตซอเบตเข้านะครับเอ่อเซตซอเบตเข้าเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงมากเลยนะซอเบตดีมากๆนะครับของดีนะครับ ก็ตามนั้นแหละนะครับผม M จะขึ้นตอนช่วงปีใหม่นะครับตอนนี้ M จะไม่ขึ้นนะเพราะฉะนั้นตอนเนี้ย เป็นจุดซื้อ ซื้อได้นะครับจุดขายตอนช่วงปีใหม่ อันนี้รู้กันประมาณนี้เลยนะครับ ก็อันนี้คือวิเคราะห์ให้ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นจุด M ที่อาจจะลงนะครับเป็น M ลงนะ แล้ววันที่วันวันอังคารเนี่ยถ้าของใหม่ยังไม่เข้านะครับถ้าของใหม่ไม่เข้านะครับก็จะไม่ค่อย M ขึ้นเท่าไหร่นะครับผม M จะตกลงอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ ที่สำคัญเลยนะครับสถานการณ์เซิร์ฟตอนนี้ยังไม่ค่อยดีนะครับ ไม่ดีเลยนะครับตอนนี้เพราะฉะนั้น ตอนนี้ ซื้อ มีมีใครแบบเก็บดอง M ไว้ไหมดอง M ไว้อะนะครับ ขายได้ก็ขายนะครับ <laughs> ขายได้ก็ขายนะครับจุดนี้นะครับเพราะว่า M เนี่ยมันจะกลับตัวตอนช่วงอ่าวันที่สิบเก้านะครับ M จะกลับตัวลงมาวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับพอวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับบอกกันเกินไว้อีกทีนึง M มันจะขึ้น ถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดปุ๊บมันจะพุ่งขึ้นนะครับ ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผม จากการวิเคราะห์นะครับราคา M นะครับตอนนี้ก็ถ้าหากชื่นชอบกดไลค์นะครับ กด subscribe กันด้วยนะครับผมคลิปวันนี้ก็คงต้องขอกลับลาเพียงเท่านี้แหละนะครับผม บ๊ายบาย